ย่างไปย่างมาพ้อจนได้ เห็นแต่ในคลิปเขาว่ามันเป็นว่านที่แพง เจอคือกันอยู่ในบ้านครับ อบเชยอะไรนะ เห็นเขาว่านะ กิโลละหลายพัน เป็นว่าน พระธุดงค์เพิ่น เป็นว่านอิหยังอะ ว่าน เขาเอิ้นว่านหยังน้อ ว่านนี่ สรรพคุณ อายุวัฒนะ เป็นยาอายุวัฒนะ นี่แหละครับ พ้อคือกันอยู่ในบ้านผมเลย มันจะขึ้นนำป่านำดงครับ เพิ่นว่า พ้ออยู่ต้นหนึ่ง แต่อีกต้นหนึ่งผมบ่มั่นใจ ผมเคยตัดหญ้าพ้ออยู่ อยู่ไสเนาะ คิดบ่ได้ เดี๋ยวผมต้องเลาะหาก่อน เจอคือกันครับ นี่แหละครับ ยาอายุวัฒนะ หายากครับ บ่ค่อยมีดอก ต้องเป็นดง อันนี้บ้านผมมันก็เคยเป็นดงเก่า เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะหาใหม่อีก ถ้าได้จะมาบอก ครับผม สวัสดีครับ